ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าวันนี้เราจะศึกษาคำอุปมาของพระเยซูคริสต์กันต่อนะครับ วันนี้เป็นเรื่อง เมล็ดพืชที่งอกขึ้นนะครับปรากฏอยู่ในพระธรรม มาระโกนะครับบทที่4ข้อที่26ถึง29มีอยู่ไม่กี่ข้อนะครับ เนาะ ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าอย่าคิดมากนะ เพียงแค่อยู่ในกระบวนการถึงเวลาเกิดผลเองนะครับไม่จำเป็นต้องเข้าใจ ทั้งหมดนะบางเรื่องบางราวเราจะไม่เข้าใจนะแต่ถ้าเราอยู่ในกระบวนการนั้นเดี๋ยวเราก็จะเติบโตเองนะครับใน คำอุปมา เมล็ดพืชที่งอกขึ้นในเช้าวันนี้จะ ให้ข้อคิดอะไรกับเราเราจะมาอ่านแล้วก็ใคร่ครวญด้วยกันนะครับ มาระโกบทที่4ข้อ26นะครับ พระองค์ตรัสว่าแผ่นดินสวรรค์ขออภัยแผ่นดินของพระเจ้าเปรียบเหมือนคนหนึ่งหว่านพืชลงในดิน กลางคืนเขาก็นอนหลับกลางวันก็ตื่นขึ้นพืชนั้นจะงอกขึ้นหรือเติบโตอย่างไรเขาไม่รู้ เพราะแผ่นดินเองทำให้พืชงอกงามโดย ขึ้นเป็นลำต้นก่อนภายหลังก็ออกรวงแล้วก็มีเมล็ดข้าวเต็มรวง เมื่อสุกแล้ว เขาก็เอาเคียวไปเก็บเกี่ยวทันทีเพราะว่าถึงฤดูเกี่ยวแล้ว สั้นๆนะครับ4ข้อพี่น้องครับคำอุปมาเมล็ดพืชที่งอกขึ้นหรือเมล็ดข้าวที่ งอกขึ้นออกรวงเก็บเกี่ยวนี้นะครับปรากฏอยู่ในพระธรรม พระกิตติคุณมาระโกแค่เล่มเดียวนะเล่มอื่นไม่มีนะครับ เป็นเรื่องที่สั้นๆที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสเปรียบเทียบนะ อาณาจักรของพระเจ้าหรือพระราชกิจของพระองค์ใน แผ่นดินโลกนี้เติบโตอย่างไรนะไม่มีใครที่จะรู้อะไรทั้งหมดนะเพียงแค่เราอยู่ในขบวนการ ก็เติบโตแน่นอนนะครับไม่ต้องไปคิดมากนะ อธิบายคำบอกมานะครับ แผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่หว่านลงดินเนาะ การเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณเนี่ยนะครับเป็นกระบวนการต่อเนื่องค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งในที่สุดไปถึงจุดสุดยอดคือการเก็บเกี่ยวความไพบูลย์ฝ่ายวิญญาณนะครับ พระเยซูคริสต์ได้ยกเอาเกษตรกรผู้ หว่านพืชเนี่ยนะครับนะเกษตรกรผู้นี้ เอาเมล็ดพืชเมล็ดข้าวเนี่ยไปหว่านลงดินนะครับ แล้วพอ ค่ำเขาก็กลับมาบ้านเขาก็นอนพักนะกลางวันเขาก็ตื่นขึ้นเขาก็ไป ดูแลไม่ให้มีวัชพืชไม่ให้มีศัตรูทำลายเมล็ดพืชของเขาเขาก็ ทำหน้าที่ของเขา เขาก็ไม่รู้ว่ามันงอกมันเติบโตมันยังไงมันกระบวนการการเติบโตของพืชเป็นอย่างไรเขาไม่ได้รู้ทั้งหมดเลยนะครับแต่เขาก็อยู่ใน งานเกษตรกรรมตรงนี้อย่างสัตย์ซื่อแล้วพอถึงเวลามันก็ เกิดเป็นลำต้นนะงอกเป็นลำต้นแล้วก็ ออกดอกออกรวงนะเมล็ดข้าวก็สุกนะเมื่อถึงเวลาสุกนะเขาก็ไปเก็บเกี่ยวนะครับเขาไม่ปล่อยให้มันเสียหายไปนะครับ เรื่องราวใน ฝ่ายจิตวิญญาณ ก็เปรียบเหมือนประมาณนั้นนะครับพี่น้องครับเกษตรกรก็ไม่รู้หรอกว่า พืชที่เขาปลูกเนี่ยเติบโตอย่างไรนะเขาก็ทำหน้าที่ของเขา ในชีวิตฝ่ายวิญญาณก็เหมือนกันนะครับเราอาจจะไม่รู้ทั้งหมดนะเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วถึงจะ ทำบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าให้เราทำนะหรือทำในสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ให้เราทำ เรา ไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมดแต่เพียงแค่เราเชื่อฟังแล้วก็อยู่ในขบวนการ นั้นแค่นั้นเองนะเราก็จะเติบโตนะครับไม่ว่า ชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรนะแต่ถ้าเราอยู่ในการครอบครองการทรงนำของพระเจ้าแน่นอนมันจะเติบโตนะครับนะพี่น้องเราย้อนกลับไปในพระคำของพระเจ้านะในสมัยที่พระเยซูคริสต์เริ่มทำพระราชกิจของพระองค์ พระองค์ก็ เลือกบางคนนะมาฝึกมาสร้างเป็นสาวกของพระองค์แล้วก็พระองค์ก็ ยอมสละพระชนชีพของพระองค์ที่กางเขน นะเพื่อแสดง ให้เห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักแล้วก็พระองค์ทรงไถ่พวกเขา ด้วย พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ด้วยชีวิตของพระเยซูนะพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์แล้วถูกฝังวันที่3พระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตาย พวกเขาก็นะติดตามพระเยซูคริสต์แล้วก็ประกาศว่าพระเยซูคริสต์ทรงพระชนอยู่ พี่น้องครับเริ่มจากตรงนั้นนะครับแผ่นดินสวรรค์อาณาจักรของพระเจ้าก็ขยายออกไปเรื่อยๆนะครับ มาถึงวันนี้ 2,000 กว่าปีนะครับที่ เรื่องราวแผ่นดินของพระเจ้ามาถึงประเทศไทยมาถึงพวกเราในเวลานี้นะครับ เป็นไปอย่างไรไม่ทราบนะครับแต่เติบโตแน่นอนเกิดผลแน่นอนนะครับถ้าชีวิตของเราได้รับข่าวประเสริฐได้รับแผ่นดินของพระเจ้าแล้วพี่น้องครับขอให้ชีวิตของเราที่จะเป็นเหมือนดินของพระเจ้าเอเมนนะครับดินที่มีธาตุอาหารนะ ทำไมเมล็ดพืชจะต้องหว่านลงดินเพราะว่าดินเป็นแหล่งอาหารให้กับพืชนะครับชีวิตของเราที่มี พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นแหล่งอาหารมีพระคำของพระองค์ซึ่งเป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณอยู่ในชีวิตของเรานะครับจิตวิญญาณของเราชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรา เติบโตแน่นอนนะครับไม่รู้ว่าจะเติบโตอย่างไรแต่เติบโตนะครับเป็นขั้นเป็นตอนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับพี่น้องเรามาเชื่อในพระเยซูคริสต์เรื่องราวของพระองค์ข่าวประเสริฐมาถึงชีวิตของเราเราติดตามพระองค์เชื่อและวางใจในพระองค์ตั้งแต่เมื่อไหร่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลายาวนานแค่ไหนถ้าเรายังอยู่ใน กระบวนการของ พระเจ้า ชีวิตเราของเราเติบโตแน่นอนนะครับ เราเคยสังเกตเราเคยดูไหมว่าชีวิตของเราเติบโตไปถึงไหนแล้วนะครับตั้งแต่เมล็ดแห่งข่าวประเสริฐหว่านลงไปในชีวิตของเราวันนั้นเมล็ดนั้นมันงอกขึ้นหรือยังมันเป็นลำต้นหรือยังมันเกิดดอกหรือยังมันออกเป็นผลหรือยังผลเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะผล มากและผลคงอยู่ไหมผลมันร่วงเสียหายไหมพี่น้องครับขอพระเจ้านำเรานะที่ชีวิตของเราจะอยู่ใน แผ่นดินของพระเจ้าอยู่ในการครอบครองของพระองค์ตลอดเวลานะครับพี่น้องหากว่าชีวิตของเราวันนี้ มันถูก นะไปปลูกไปหว่านลงไปในที่ที่ที่ไม่ถูกนะครับมันไม่ใช่เป็นดินของพระเจ้าแต่มันเป็น แผ่นดินของโลกหรือการครอบครองของซาตานวิญญาณชั่วของความมืดของกิจการแห่งความชั่วร้ายขอพระเจ้าเมตตานะวันนี้เราจะต้องถอนตัวของเราเองเนี่ยมาหว่านลงไปในแผ่นดินของพระเจ้านะมาปลุกลงไปในแผ่นดินของพระเจ้าในช่วงเวลาที่เราถอนชีวิตของเราจากสิ่งที่ไม่ถูกต้องมาอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องที่เป็นมาจากพระเจ้าเราจะสโตรกเราจะ เขาเรียกว่านะเหมือนกับเราถอน ต้นผักที่เราเพาะจากแปลงหนึ่งแล้วก็มาปลูกอีกแปลงหนึ่งนะครับนะมันจะเหี่ยวมันจะเฉาอยู่พักหนึ่งนะแต่รับรองว่าเมื่ออยู่ในแผ่นดินของพระเจ้ามันจะเติบโตแล้วก็ เข้มแข็งแล้วมันจะออกดอกออกพลวงแล้วก็ เกิดผลถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องครับในขบวนการของพระเจ้าของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราไม่รู้ว่าทุกอย่างจะเป็นอย่างไรนะเราไม่รู้ทั้งหมดนะเพียงแค่เราเชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์อยู่ในขบวนการรับรองเติบโตแน่นอนนะครับเกษตรกรไม่รู้หรอกว่า ในดินนั้น นะปุ๋ยมาจากไหนนะครับนะพี่น้องครับถึงแม้ในเวลานี้วิทยาศาสตร์ก็สามารถที่จะเอาปุ๋ยเอาอาหารพืชเอาอาหารธาตุอาหารมา ทำขบวนการทางเคมีนะครับนะมาใส่ลงไปในดินได้แต่ต้นตอจริงๆวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่รู้ว่ามาจากไหนอย่างไรนะเขาก็มาไปถึงแค่ธรรมชาตินั่นเองอย่างเช่นปุ๋ยไนโตรเจนหรือปุ๋ยยูเรียที่เกษตรกรใช้นะใครที่เป็นเกษตรกรอยู่แล้วนี้นะครับหลายๆคนก็ยังไม่รู้ว่าปุ๋ยยูเรียมาจากไหนนะครับ ปุ๋ยยูเรียคือไนโตรเจนไนโตรเจนอยู่ที่ไหนอยู่ในอากาศนะครับนะในอากาศที่ ในท้องฟ้านะ เราสังเกตง่ายๆก็คือเวลาฝนตกเนี่ยต้นพืชมันจะดีจะงามมากเลยนะครับนะเพราะ ฝนที่ตกลงมาเนี่ยมันจะชะเอาไนโตรเจนที่อยู่ในอากาศเนี่ยลงมาด้วยนะครับนะ นักวิทยาศาสตร์หรือพวกนักเคมีทั้งหลายก็ฉลาดนะก็ดึงเอาอากาศเนี่ยนะสูบเข้าไปในโรงงานนะแล้วก็ มีการควบแน่นนะแล้วก็มันก็จะตกผลึกนะเข้าขบวนการอบความร้อนนะแล้วก็มันก็จะกลายเป็นเกล็ดเป็นผงนะครับก็มาอัดเป็นเม็ดนะเป็นขาวๆเหมือนยูเรียเป็นปุ๋ยยูเรียที่พี่น้องใช้นะเกษตรกรใช้นะพี่น้องครับก็ไปถึงแค่ไนโตรเจนที่อยู่ในอากาศนะแต่ไนโตรเจนนั้นมาได้ยังไงเนี่ยนะก็ นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่รู้แต่พี่น้องครับในพระคำของพระเจ้าบอกกับเราว่าทุกอย่างเป็นมาจากพระเจ้าฉะนั้น แหล่งอาหารของพืชก็เป็นมาจากพระเจ้าแหล่งอาหารฝ่ายจิตวิญญาณ ก็เป็นมาจากพระเจ้านะครับถ้าเราอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าอยู่ในการครอบครองของพระองค์ ติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ติดสนิทกับพระเยซูคริสต์เรามีแหล่งอาหารเพียงพอที่จะทำให้ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราเติบโตเข้มแข็งนะครับนะถ้าเราอยู่ในกระบวนการ ของกระบวนการฝ่ายวิญญาณที่มาจากพระเจ้า ชีวิตของเราเติบโตในวันนี้ เราอยู่ในคริสตจักรเราอยู่ในการครอบครองของพระเจ้าเราอยู่ใน การควบคุมของพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือเปล่านะครับขอพระเจ้านำเราเนาะ ข้อคิดคำถามที่อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่จะคิดกันในวันนี้นะครับชีวิตของฉันเป็นดินของพระเจ้าที่พร้อมรับการหว่านฝ่ายวิญญาณอย่างไรนะครับตอนนี้ข่าวประเสริฐความจริงของพระเจ้า หว่านลงไปในชีวิตของเราเราพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆที่มาจากพระเจ้า อย่างไรบ้างนะครับพี่น้องครับ นะ เราพร้อมที่จะให้ สิ่งดีๆที่มาจากพระเจ้าหว่านลงไปในชีวิตของเราอย่างไรบ้าง เราพร้อมที่จะอ่านพระคัมภีร์ทุกวันไหมเราพร้อมที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าทุกวันไหมเราพร้อมที่จะเชื่อฟังแล้วก็ทำตาม พระคำของพระเจ้าทุกวันไหมเมื่อเราฟังเสียงพิบาลของเราแบ่งปันสอนพระคำของพระเจ้าให้เราเชื่อฟังทำตามเราจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามอย่างไร นะครับเมื่อเรา ได้รับคำสั่งจากพระเจ้า เราจะทำตามอย่างไรให้พระเจ้าให้เรายกโทษให้อภัยเราจะทำตามอย่างไรนะพระเจ้าให้เราออกไปแบ่งปันเราจะออกไปแบ่งปันยังไงพระมหาบัญชาที่พระเยซูคริสต์สั่งพวกเราเราจะทำตามอย่างไรนะครับถ้าชีวิตของเรายอมอยู่ในขบวนการเหล่านี้รับรองเติบโตแน่นอนนะครับพี่น้องครับบางเรื่องบางราวเราจะไม่เข้าใจแต่ถ้าเราทำลงไป เราเชื่อฟังและทำตามความเข้าใจความรู้ตรงนั้นก็จะเกิดขึ้นนะครับนะ เกษตรกรก็ไม่รู้นะครับว่าปลูกพืชแบบนี้มันจะเติบโตอย่างไรแต่เมื่อเขาปลูกไปแล้วเขาก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อมันเติบโตแบบนี้แบบนี้ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆฉันจะอยู่ในกระบวนการเติบโตฝ่ายวิญญาณจนถึงการเก็บเกี่ยวได้อย่างไรพี่น้องครับตลอดได้เวลาที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เราอยู่ในกระบวนการของแผ่นดินสวรรค์ของอาณาจักรของพระเจ้าเราจะอยู่ตลอดรอดฝั่งจนถึงการเก็บเกี่ยวได้อย่างไรจนถึงความไพบูลย์ฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างไรพี่น้องนี่คือคำถามที่เราจะต้องตอบนะเราประมาทไม่ได้เรา ไม่ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตไม่ได้นะครับทุกวันทุกเวลา เราอยู่ในสงครามฝ่ายวิญญาณเราถูกโจมตีด้วยศัตรูของเราตลอดเวลาฉะนั้น เราจะ พลาดได้ถ้าเราประมาทเราจะพลาดได้ถ้าเราไม่ระมัดระวังเราจะระมัดระวัง ในการดำเนินชีวิตอย่างต่อเนื่องได้อย่างไรนะครับพี่น้องครับผมเชื่อเหลือเกินว่าด้วยกำลังเรี่ยวแรงของความเป็นมนุษย์นั้นเราไม่สามารถที่จะ มั่นคงแล้วก็เข้มแข็ง เรามีข้อจำกัดถูกไหมครับฉะนั้นเราจึงเข้ามาอธิษฐานต่อพระเจ้านะร้องทูลต่อพระเจ้าทุกเช้าเราเข้ามาพึ่งพระเจ้าเพราะเราไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะถูกโจมตีด้วยปัญหาด้วยอุปสรรคด้วยเรื่องอะไรเข้ามา แล้วเราจะเผชิญหรือตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นได้อย่างไรเราก็พึ่งพระเจ้าพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ฉะนั้นมีทางเดียวที่เราจะอยู่รอดปลอดภัยในขบวนการ ของพระเจ้าในขบวนการแผ่นดินสวรรค์ก็คือการพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งกำลังจากพระเจ้า แล้วพระองค์ก็ให้วิธีการให้แนวทางกับเราก็คือพระคัมภีร์ไบเบิลที่พระเจ้าให้เป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตของเรานั่นเองนะครับเราก็เชื่อฟังแล้วก็ทำตามนี้วิธีการของพระเจ้าคือวิธีที่ดีสุดที่จะนำพาชีวิตของเราเติบโตแล้วก็เกิดผลจนถึงความไพบูลย์ของ พระเจ้าได้นะครับถึงวันสุดท้ายนะครับข้อที่3นะชวนพี่น้องคิดก็คือว่าฉันจะเป็นผู้หว่านเมล็ดแห่งแผ่นดินสวรรค์อย่างไรบ้างได้อย่างไรบ้างนะครับพี่น้องครับเมื่อเรา เกิดผล มีเมล็ด แล้วนะครับพี่น้อง มันจะถูกขยายต่อยอดออกไปนะมันจะทวีคูณออกไปนะเมล็ด ข้าวหนึ่งเมล็ดเมื่อ หว่านลงไปในดินนะมันก็เป็นอาหารของต้นอ่อนใช่ไหมครับต้นอ่อนก็เกิดใหม่แล้วก็ต้นอ่อนนั้นก็สามารถที่จะออกเป็นต้นข้าวได้หลายต้นเลยนะ1เม็ดเนี่ยทางวิจัยเขาบอกว่าเกิดต้นข้าวใหม่ได้อีก7ต้นนะแล้วก็7ต้นนี้เนี่ยสามารถที่จะออกรวงโอ้โหไม่ใช่เป็นร้อยนะเป็นพันเลยนะเป็นพันเมล็ดขึ้นมาพี่น้องชีวิตของเราจะเป็น ส่วนในขบวนการ แห่งแผ่นดินสวรรค์ได้อย่างไรขอให้ชีวิตของเรานะครับถ้าเราอยู่ที่ไหนขอให้เราเป็นเมล็ดแห่งข่าวประเสริฐเมล็ดแห่งแผ่นดินสวรรค์ในที่ที่ของเราเอเมนไหมครับนะไม่ว่าเราอยู่ใน ครอบครัวขอให้เราเป็นเมล็ดแห่งข่าวประเสริฐเมล็ดข่าวดีที่จะเพาะชีวิตของเราอยู่ในครอบครัวของเรา นะครับเกิดผลคนกับคนรอบข้างนะไม่ว่าเราอยู่ในที่ทำงานนะเป็นข้าราชการก็ดีเป็น นักการเมืองก็ดีนะครับเป็นนักธุรกิจนะเป็นพ่อค้าแม่ขายไม่ว่าเราจะเป็นใครนะขอให้เราเป็นเชื้อเป็นเมล็ดแห่งข่าวประเสริฐเมล็ดแห่งแผ่นดินสวรรค์ที่เพาะลงไปในสังคมของเราในที่ทำงานของเรานะครับพี่น้องถ้าเราอยู่ในกระบวนการเราอยู่ที่ไหนที่นั่นก็จะขยายแผ่นดินของพระองค์ออกไปถ้าเราอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านนั้นมีแค่เราคนเดียวเป็นคริสเตียนอยู่อย่างสัตย์ซื่อและเชื่อฟังพระเจ้าไม่นานจะมี การขยายผลการเกิดผลออกไปนะครับจากหนึ่งคนก็เป็นครอบครัวจากครอบครัวก็เป็น2ครอบครัว3ครอบครัวมันจะขยายออกไปแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากแค่เชื่อฟังทำตามอยู่ในขบวนการของ ฝ่ายจิตวิญญาณของแผ่นดินของพระเจ้าถึงเวลาเกิดผลเอง เอเมนไหมครับขอพระเจ้านำเรานะครับอะไรคือข้อคิดชีวิตที่พระคำของพระเจ้าให้กับเราในวันนี้อะไรคือสิ่งที่เรา จะ ตอบสนองด้วยการเชื่อฟังทำตามนะครับเราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าในเวลานี้ร่วมกันนะครับ พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในวันนี้ที่ให้เราได้เห็น คำอุปมาเรื่องเมล็ดพืชที่งอกขึ้นเกษตรกรไม่รู้ไม่เข้าใจทั้งหมดแต่เขาก็ทำหน้าที่อย่างสัตย์ซื่อ ขอให้ชีวิตของเราที่จะเป็น คนที่สัตย์ซื่อในการเป็นผู้เชื่ออยู่ในขบวนการไฟจิตวิญญาณพระองค์เจ้าข้าและขอพระองค์ทรงโปรดที่จะนำพาให้เราเติบโตเกิดผลขยาย เกิดผลทวีคูณออกไป ไม่ใช่โดยกำลังเรี่ยวแรงของเราเองแต่ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะขับเคลื่อนและก็นำชีวิตของเราเราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอบคุณพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะอวยพรนะครับ
เราร้องต่อพระองค์ เราร้องเรียกนามพระเจ้า ให้พระองค์เสด็จมา รักษาแผ่นดินนี้